พื้นที่ตำบลปากกราน อำเภอพระนครศรีอยุธยา มีเส้นทางที่ต้องได้รับการพัฒนาตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันอีกหลายเส้นทาง เนื่องจากบางหมู่บ้านไม่มีที่สาธารณะ และถนนในหมู่บ้านมีเส้นทางที่แคบไม่มีไหลทาง ทำให้ไม่สามารถปลูกไม้ผลได้ แต่ชาวบ้านและผู้นำในหมู่บ้านก็ได้วางแผนที่จะปลูกไม้ผลในบริเวณหน้าบ้านตนเอง เพื่อแบ่งปันกันในชุมชนต่อไป